สวัสดีครับผู้ชมครับ วันนี้นะครับอปสและภาคีเครือข่ายภาคประชาชนนะครับ ที่เราเคยมายื่นเอกสารที่กองเอ่อที่กรมการปกครองไว้ และก็ที่กองสนับสนุนอิสลามและกิจการฮัจญ์ไว้นะครับ เมื่อห้าเมื่อหนึ่งร้อยห้าวันที่แล้วและที่เรามาทำหนังสือติดตาม ที่สอบถามเรื่องคำสอนในคัมภีร์อัลกุรอานนะครับ ที่มีหลายหลายร้อยคำสอนที่สอนแล้วเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศนะครับ หลายคำสอนสอนว่าตัดคอได้ ตัดแขนได้ตัดขาคนที่ไม่นับถืออัลเลาะห์ได้นะครับ เรื่องนี้เราต้องการคำตอบนะครับ และยังมีเรื่องของการให้โควต้าเฉพาะอิสลามนะครับ มีเรื่องของการให้เรียนฟรีเฉพาะอิสลาม มีในเรื่องของการที่เข้าเรียนโดยที่ไม่ต้องสอบแข่งขันให้กับอิสลาม จนกระทั่งตั้งแต่อนุบาลจนมหาลัยและจบมาเนี่ยยังมีโควต้าให้เข้าทำงานได้ด้วย โดยที่ไม่ต้องสอบแข่งขัน แล้วก็ยังมีอีกหลายเรื่องนะที่เราสอบถามไปนะครับ ว่ากรมการปกครองทำไมถึงให้สิทธิเฉพาะอิสลามมากกว่าคนไทยส่วนใหญ่ของประเทศ ตอนนี้เราเลยมาที่สารติดตามครั้งที่หนึ่งนะครับ แล้วก็เรื่องที่สำคัญสำหรับวันนี้เลยนะครับคือในเรื่องของเรามายื่นสารให้กับทั้งอธิบดีกรมการปกครอง และผู้อำนวยการกองสนับสนุนอิสลามกองสนับสนุนอิสลามและกิจการฮัจญ์ในกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนะครับ เรื่องขอให้มีมาตรการตรวจสอบประชาประชากรไทย ประชาชนไทยที่นับถืออิสลาม อ้างถึงหรือสิ่งที่ส่งมาด้วยนะครับ เราได้รวบรวมเอกสารเกี่ยวกับสำนักข่าวนะฮะต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสำนักข่าว บี บี ซี News หรือว่าข่าวเมเนเจอร์ออนไลน์ หรือข่าวสำนักข่าวอิสลา หรือเสกสรรเครืองามข่าวเดอะรีพอร์เตอร์ ข่าวโพสต์ทูเดย์ข่าวไทยรัฐออนไลน์ ข่าวเบเนอร์นิวข่าวเรื่องเล่าเช้านี้นะครับ ซึ่งในนี้เองเนี่ยหลายสำนักมีลงไว้ว่ามีมุสลิมต่างด้าวแอบหนีเข้ามาเมืองไทยเป็นจำนวนมาก ต่างกรรมต่างวาระด้วยนะครับ มีทั้งมุสลิมกุยกูนะครับ แล้วก็มีทั้ง บี อาร์ เอ็น นะครับ มี อาร์ เค เค มีหลายกลุ่มนะฮะที่เข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นจากการที่มีข่าวการขนมุสลิมเข้าต่างด้าวเข้ามาจำนวนมากเนี่ย และมีออกบัตรประชาชนปลอมจำนวนมากนะครับ อาศัยอำนาจตามรัฐธรรมนูญมาตราปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ หน้าที่ของปวงชนชาวไทย ตามหมวดสี่มาตราห้าสิบบุคคลมีหน้าที่ หนึ่ง มาตราห้าสิบวงเล็บหนึ่งพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ห้าสิบวงเล็บสองป้องกันประเทศพิทักษ์รักษาเกียรติภูมิผลประโยชน์ของชาติและสาธารณสมบัติของแผ่นดินรวมทั้งให้ความร่วมมือในการป้องกันและบรรเทาสาธารณสมบัติของแผ่นดินรวมทั้งให้ความร่วมมือในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ห้าสิบวงเล็บสิบไม่ร่วมมือหรือสนับสนุนการทุจริตและประพฤติมิชอบทุกรูปแบบ การนี้องค์กรปกป้องพระพุทธศาสนาเพื่อเสรีภาพ และภาคีเครือข่ายภาคประชาชนจึงขอให้ท่าน นะครับก็จะมีสองสองชุดนะครับถึงอธิบดีกรมการปกครอง และอีกท่านหนึ่งนะครับผู้อำนวยการกองสนับสนุนอิสลามและกิจการฮัจญ์ นะครับให้ดำเนินการตรวจสอบดังนี้ หนึ่งขอทราบยอดจำนวนประชาชนคนไทยที่นับถืออิสลามตามทะเบียนราษฎร์ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอง ช่วยมีรายงานข่าวจากสำนักพิมพ์ต่างๆตามเอกสารอ้างอิงและสิ่งที่ส่งมาด้วย จึงขอทราบมาตรการตรวจสอบคนไทยมุสลิมที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสสปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีประการใดบ้าง เป็นกรณีพิเศษ หากยังไม่มีมาตรการใดๆตามที่องค์กรปกป้องพระพุทธศาสนาเพื่อสันติภาพ และภาคีเครือข่ายหวั่นวิตก ขอให้ผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้องเร่งสร้างมาตรการ ตรวจสอบโดยเร็ว เพื่อให้ทันการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึง เพื่อให้การเลือกตั้งบริสุทธิ์และเที่ยงธรรม เพื่อการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน สนองเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย องค์กรปกป้องพระพุทธศาสนาเพื่อสันติภาพอปปส และภาคีเครือข่ายภาคประชาชนจึงหวัง ว่าจะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีมาณโอกาสนี้ ลงชื่อ นายประพันธ์กิติฤดีกุลผู้อำนวยการอปสทีวี นายดุลยวิทย์นาคอุไลผู้ทรงคุณวุฒิ นายโอภาสศรีจึงเจริญชัยประธานองค์กรปกป้องพระพุทธศาสนาเพื่อสันติภาพ จังหวัดชลบุรีและภาคประชาชนนะครับ